สาวธัญญาถวาย สองร้อย ล้านค่ะ ธัญญาถวาย สองร้อย ล้านสร้างมหาเจดีย์ให้กับวัด แม่ต้องบอกเลยว่ามีจิตใจที่ดีงามจริงๆ สำหรับนักแสดงสาวพิธีกรที่มากความสามารถอย่างธัญญาธัญเรศค่ะ ก่อนหน้าเธอก็ได้ใช้เวลาว่างจากการทำกิจกรรมในวงการบันเทิง ด้วยการทำสร้อยข้อมือ เพื่อหาทุนมาสมทบสร้างมหาเจดีย์กว่า สองร้อย ล้านที่วัดธรรมอุทยาน ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดขอนแก่นนั่นเองแหละค่ะ สาวธัญญาก็ออกมาบอกว่าทุนที่หามาได้ทั้งหมดไม่ได้มาจากเธอเพียงคนเดียวนะ แต่ได้รวบรวมมาจากเพื่อนๆในวงการ และกัลยาณมิตรที่ร่วมใจกันทำ คอย support จนสามารถรวบรวมทุนจากหลากหลายช่องทางมาได้มากถึงขนาดนี้ นอกจากนี้เล่าที่มาของสร้อยข้อมือที่ทำมาจากหินว่าได้ใช้ปี่เซียะที่เป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อของคนจีนในสมัยก่อนมักจะพกติดตัวไว้เพื่อป้องกันสิ่งไม่ดี เธอก็เชื่อในเรื่องพวกนี้ อีกทั้งพลังของหินที่จะช่วยในด้านต่างๆ ช่วยในเรื่องของหินแฟนทัม แล้วก็หินอเมทิสมาช่วยเสริม หลังจากที่ได้ทำออกมาเนี่ยมีคนสนใจและก็เข้ามาช่วยอุดหนุนกันอย่างล้นหลามค่ะ เธอจึงขอนำทุนที่ได้ทั้งหมดเนี่ยเอามาสมทบสร้างเจดีย์ที่วัดแห่งนี้นั่นเอง นอกจากนี้ยังร่วมประดิษฐานรูปปั้นประจำวันเกิดอีก สิบห้า องค์ซึ่งหลังจากที่ทุกอย่างออกมาเรียบร้อยเจ้าตัวก็เดินทางไปที่นั่นเพื่อดูความคืบหน้า เธอเล่าให้ฟังว่าเธอมาที่นี่ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งเลยสมัยบุกเบิกแรกๆ ตอนนั้นพื้นที่ตรงนี้เนี่ยยังเป็นพื้นที่ธรรมดาธรรมดาอยู่เลย ถึงอย่างนั้นแล้วเธอก็ไม่ได้คิดว่าเธอคนเดียวที่ได้สร้างวัดค่ะ แล้วก็พัฒนาต่างๆ แต่เป็นเพราะว่าหลายๆคนร่วมด้วยช่วยกันจนพัฒนามาถึงขนาดนี้ได้ ต้องบอกไม่ธรรมดาเลย ทางทีมงานต้องขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ